สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ส่องหาของกิน ก็มาที่ร้านท็อปแอนด์เทนพิซซ่านะครับตัวนี้สลัดผักสดอกไก่นะครับ แบบจุใจนะครับ60 บาท นะครับนี่นะครับกล่องละ60 บาท มีไข่ มีอก <coughs> ไก่มีผัก พร้อมนะครับ แล้วก็
สวัสดีค่ะถนัดไหมคะ
พิซซ่าชิ้นละ 39 บาทเนาะเนี่ย ชิ้นละ35 บาทนะครับ ก็จะเป็นหน้าฮาวายเอียน
สไตล์อิตาเลียน
นะครับ หน้าอะไรเนี่ย
หน้า Parma ham
หน้า Parma ham นะครับหลายๆหน้าหน้าอบชีส
โฟชีส
ครับผม สารพัดเลยนะครับ ก็ตอนนี้คุณแม่แอดกำลังขายอยู่นะครับ ก็ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนได้นะครับ ที่ตลาดโรเบียนะครับสุขุมวิท42นะครับ ตอนนี้ก็ตลาดคนเยอะมากๆเลยนะครับ นี่นะครับร้านก็อยู่ในประมาณนี้ นะครับนี่นะครับ
ไม่มันเป็น
นะครับผมตลาดโรเบียสุขุมวิท42